สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับอ่ะมาครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาที่จังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเรานี่เองนะฮะ พามาดูเอ่อแมคโครนะฮะสองร้อยรุ่นห้านะครับ พอดีมี เอฟ ซี ทางช่องเราส่งข่าวว่าอยากขายแมคโครสองร้อยรุ่นห้านะฮะ ให้ผมมาดูได้ไหมนะครับผมราคาเบื้องต้นคุยกันทางโทรศัพท์แล้ว ผมก็เลยวิ่งมาดู โอ้รถเยอะจังนะครับ ผมก็เลยวิ่งมาดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะน่าใช้ไหมหรือว่าจะต้องตัดอะไรหรือมันจะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้ามันยังดีอยู่ผมอาจจะเอาไปติดคีบหรือว่าอาจจะไปเก็บไว้ที่ร้าน รอพี่น้องเราพารอ เอฟ ซี เราเอาไปขุดนั่นขุดนี่ไปใช้นั่นใช้นี่แล้วแต่จะเอาไปทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวมาเรามาดูกันว่ามันน่าสนไหม เอวเป็นยังไง ตัวเดินเป็นยังไงนะฮะ มันจะมีปัญหาอะไรยังไงไหม มันจะเป็นแบบไหน เราไปดูกันเลยครับผม
อีกหกร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
เราเลี้ยวผิดซอยครับ <laughs> เลี้ยวผิดซอย อ่ะโอเค ต้องออกมาเริ่มต้นกันใหม่ โอ้โห ร้อนด้วย ไป
หาของให้ เอฟ ซี
หาของดีของถูกให้ เอฟ ซี เรานะครับ ราคามิตรภาพแน่นอน แมคโครเยอะจัดเลยแถวเนี้ย เพราะว่าเขาใช้มาตักพวกทรายพวกนี้เนาะ ดูดิ แมคโครเพียบเลย มองไปฝั่งไหนก็มีแต่แมคโครอ่ะ
ข้างในเขาบอก
บดินทร์ทรายเงินนี่เหรอ ของเฮียชื่ออะไรนะ
โชคทวี
โชคทวีเหรอ
เอาก็เข้าตรงนี้เลยอ้วน
อ๋อ นี่ไง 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 โอ้วับถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ โอ้เฮียเข้ารถบัสมาทำบ้านเล็กเลยนะเนี่ย <laughs> ถึงแล้วครับ รถจอดอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ มันก็ใช่แหละอ้วน
อืม
แต่ว่าเราเลี้ยวนู่นไงรถจอดอยู่นู่นน่ะเออ
เราหาเราหาที่เข้าไม่เออ คันนี้มัน
ใช่ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว โอเค ใช่ไหมก็ใช่จริงด้วย เดี๋ยวดีครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่นะ
อ่ะเฮียนำทางนำทางผมหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวเราตามเฮียเข้าไปครับผม อ๋อนี่ไง นี่ไงรถอ่ะ โอ้แมคโครเฮียเขาเยอะจังดูดิ
มี
อ๋อดูจอดสิ
มีเป็นสิบอะ
มีโอ้โหเยอะมาก เอาวันนี้ดู เผลอๆปิดจ็อบได้กี่คันมาดูกันครับวันนี้เอามา หาที่จอดรถก่อน แฟบอ่ะจอดเลย
ดูหินหินไม้ด้วยไม้ด้วย
อ๋อมีตู้คอนเทนเนอร์ที่เฮียเขาบอกนี่ไง อ่ะ มาครับเดี๋ยวเราลงไปดูรถกันนะฮะเดี๋ยวเราลงไปดูกันก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาครับ เฮียสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการเลยทีนี้ <laughs> นี่ครับ เอฟ ซี เราทางช่องเรานะเนี่ย <laughs> เฮียคันไหนวันนี้ที่จะแบ่งให้ผมอ่ะคันนี้ใช่ไหมแล้วก็ ไหนแล้วก็มี
ตอนนี้คันนี้พอดี ผมเอาไปทำ เช็คปั๊มหัวฉีด
อ๋อเช็คแล้วนะฮะ
อันนี้คันนี้เขายังไม่มาใส่
อ๋อครับ
ตรงนู้นใช้รับดินอยู่เลยตวงตัดดินตรงนู้น
อ๋อเฮียก็เลยจะปล่อยตัวนี้ก่อน
ใช่
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอดูรถสักแป๊บหนึ่งนะครับเฮียอ่าโอเคครับ
ได้เลยครับ
อ่ะมาครับดู รถเยอะ <laughs> หลายคันนะ อ่ะมาดูครับมา แฟบแฟบแฟบ สูตรตัวเดิน ใบเป็นใบเล็ก เฟรมไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านไม่ผ่านครับตัวนี้ เอากันแบบตรงๆเลยช่วงล่าง ช่วงล่างก็ ตัดซากเท่านั้นครับ ตัดซากเท่านั้นครับคันนี้เพราะว่าเฟรมช่วงล่างอะไรผุหมดเลยนะครับ โซ่ก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ก็ยัง พอใช้ได้แต่ไม่เท่าไหร่น่าจะเหมือน เหมือนเคยรถแช่น้ำอะเนี่ย นะฮะเหมือนรถเคยแช่น้ำคันนี้อ่ะบอกตรงๆเลยนะฮะเผลอๆอาจจะเป็นเหมือนรถจมน้ำอ่ะคันนี้ ผุหมดเลยนะครับ ไม่ผ่านครับ นี่ครับ สองร้อยขีดห้านะ ไม่ผ่านเดี๋ยวเราดูเราขึ้นดูเครื่องข้างบนไป ที่ขึ้นยังไม่เจอเลยผมอะ <laughs> มา ใบเป็นใบเล็ก อ่ะเดี๋ยวปั๊มข้างหลังก่อน อ่า ข้างล่าง ไม่ผ่าน ไม่ผ่านครับตัดอย่างเดียวนะฮะ ปั๊ม เดิมครับ เครื่องสภาพไหนยังไม่รู้เลย แต่จะพาขึ้นไปดูก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูกันไป หาที่ขึ้นก่อนนะเนี่ยจะขึ้นฝั่งไหนแล้วผมอะ หาที่ขึ้นไม่เจอ อ่ะสรุปก็ขึ้นฝั่งเดิมนี่แหละ เครื่องเดิมครับ แต่สภาพเท่าไหร่ไม่รู้ต้องมาฟังเสียงเครื่องดูก่อน เดิมหมดเลยนะฮะ แต่เป็นลักษณะที่ต้องตัดซากอ่ะเดี๋ยวรอเฮียให้เฮียเขาให้ลูกน้องมาลองรถให้ดูก่อนนะครับ มาครับ พี่เขาเพิ่งพักเที่ยงกินข้าวเนาะเดี๋ยวให้พี่เขาลองให้ดูครับ ว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะฮะสภาพจะขนาดไหน ก็คือเหมือนที่ผมบอกครับ ตัดครับคันนี้ไม่ work เรามาลองดูอะไรกัน ว่าจะเป็นยังไงนะฮะอ่าโดบก่อน <laughs> พี่เขาเติมน้ำมันอยู่ครับเนี่ยฮะเติมน้ำมันก่อนครับอ่าอ่าเดี๋ยวโดบก่อนเติมน้ำมันก่อนครับครับแยกน้ำมัน ใส่หมวกก่อนผมอะอ่ะลองแล้วครับอ่าลองแล้วทำแล้วครับอ่าตัวเดินเรียบร้อยอ่า control สั้นนะครับ หมุนวิวิวตัดอะไรครับคันนี้ตัดอะไรบอกเลยเอวดีอยู่นะ อ่าเอวได้ครับเครื่องผมว่าจะอยู่ประมาณ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเครื่องก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ทำงานได้แต่เครื่องจะมีไอระบายหน่อยนะเท่าที่ดูนะฮะอ่าแวบครับอ่าโอเคครับแบบนี้ถามว่าขึ้นเทรลเลอร์ได้ไหมขึ้นได้แน่นอนครับขึ้นได้ครับแบบนี้ โอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมคุยรายละเอียดกับเฮียเขาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแล้วเนี่ย <laughs> ครับผม เพราะว่ามาดูแล้วรถมันสภาพมันเละเกิน เดี๋ยวคุยก่อนครับว่าจะได้กลับบ้านไหมครับผม โอเคครับ คันนี้ผมคุยกับเฮียเขาเรียบร้อยเนาะ เฮียเข้าใจดีครับ ก็คือผมขอลดราคาลงจากที่คุยกันทางโทรศัพท์ เพราะผมมาดูแล้วพวกเฟรมพวกอะไรไม่ได้สักอย่างเลย หัวก็ผุนะฮะ ก็จะได้ตัวเดินได้เครื่องได้ปั๊มได้กระบอกนะครับ แล้วก็อาจจะได้ปุ้งกี ปุ้งกีก็เป็นปุ้งกีตัวเล็ก ถ้าใครชอบปุ้งกีก็ทักมานะฮะ อ่ะ ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณก่อนว่า ผมจะย้ายกลับร้านหรือผมจะให้พี่ชายผมมาตัดที่นี่ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ แต่ผมชอบตัวเดินเพราะชอบอะไรในหลาย ๆ อย่างนะฮะ control สั้นนะครับ ระบบก็ยังถือว่าโอเคอยู่ อ่า เรียบร้อย ไปเจอกันที่ร้านนะครับ จะเจอในลักษณะทั้งคันหรือเจอในลักษณะอะไร เดี๋ยวรู้กันครับผม อ่ะ โอเค ท้ายคลิปแล้วนะฮะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกสำหรับทุกท่านสำหรับ เอฟ ซี เรานะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ เดี๋ยวขอบพระคุณเฮียเขาก่อน เฮียขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ลดให้ <laughs> เฮียใจดีมากนะฮะ <laughs> ขอลดเฮียลดให้ อ่ะโอเคครับ คันนี้ว่ากันไปตามนั้นในรายละเอียดของคลิป ขอบพระคุณทุกท่านมาก ๆ ครับ